คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา พระเจ้าทรงเป็นผู้ประเสริฐและเที่ยงธรรม เพราะฉะนั้นพระองค์ทรงสั่งสอนพระมลาคานั้นแก่คนบาป พระองค์ทรงนำคนใจถ่อมไปในสิ่งที่ถูก และทรงสอนมลาคาของพระองค์แก่คนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่ พระมลาคาทั้งสิ้นของพระเจ้าเป็นความรักมั่นคงและความสัตย์จริง แก่บรรดาผู้ที่รักษาพันธสัญญาและบรรดาพระโอวาทของพระองค์ พระเจ้าทรงประเสริฐยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่ทรงตรัสตักเตือนไว้ว่า ผลงานของคนชอบธรรมนำไปถึงชีวิต แต่ของคนชั่วร้ายนำไปถึงบาป ค่าจ้างของคนชอบธรรมคือชีวิต แต่ค่าตอบแทนของคนอธรรมคือการลงโทษ และผู้ที่สนใจในคำสั่งสอนของพระเจ้า ก็อยู่ในวิถีของความชอบธรรม แต่ผู้ใดปฏิเสธคำเตือนสติของพระองค์ก็หลงเจิ่นไปพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า คุณธรรมไม่ยั่งยืนอยู่ได้เมื่อถึงคราวพระเจ้าทรงพิพากษา เหตุเพราะการแช่งด่า การล่อลวง และการบีบบังคับอยู่เต็มปากของคนที่ดูหมิ่นพระวจนะของพระองค์ ความชั่วร้ายและความบาปผิดอยู่ที่ลิ้นของคนชอบธรรม ที่ได้หันใจไปประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิด จึงขอถ่อมใจลง สารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิด ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงชำระจิตใจของข้าพงหลาย ให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสในปลายปีนี้ ขอพระองค์ทรงเร้าใจพี่น้องคริสเตียนไทย และพี่น้องคริสเตียนต่างชาติในทุกๆแห่งทั่วโลก ขอให้ทุกๆคนตระหนักในการตอบสนองต่อพระบัญชาของพระองค์ มากกว่าการตอบสนองต่อกิจกรรมการเฉลิมฉลองตามกระแสของโลก โอ้ข้าแต่พระเจ้า ขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำให้ข้าพงหลาย ได้มีส่วนกับพันธกิจแห่งการคืนดีของพระเยซูคริสต์มากกว่าที่เป็นอยู่ โดยเน้นในส่วนสำคัญที่ว่าอยู่เพื่อพระคริสต์ตายไปก็กำไร ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเมตตาให้พระพรแห่งความรอดของพระองค์ ปกคลุมอยู่เหนือทุกๆคนในครอบครัวของพวกหลายด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน